เคมานกับแม็กซิมนะครับ ตุรกีกับรัสเซียครับเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเท่ากันเลยครับอายุยี่สิบต่ออายุสามสิบหกครับ หกไฟต์ชนะรวดครับสำหรับเคมาน ส่วนแม็กซิมนั้นแปดไฟต์ครับชนะหกแพ้สองนะครับ โอ้โหสถิติใกล้เคียงครับแต่น่าจับตาดูเคมานนะครับหกไฟต์นี่ชนะรวด ดูว่าทางฝั่งของ แม็กซิมนั้นจะ หยุดสถิติของเคมานได้หรือเปล่าครับ มวยสนุกสนุกอย่างนี้ครับเรากำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับจากสนามมวยป่าตองสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลครับ เรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกันห้าวันนะครับ วันจันทร์ศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิตนะครับวันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานนะครับปิดท้ายที่วันอาทิตย์ครับกับป่าตองคอมแบท โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ทั้งห้ารายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ โดยเฉพาะวัน วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ป่าตอง Fight Night นะครับโดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ ช่องห้าถ่ายทอดสดให้อามิเลซ่า ภูเก็ตแคมป์ muay thai จากอังกฤษครับเจอชาลีเอกเมืองนนท์จากฝรั่งเศสแล้วก็สเตฟานโนอีเกิล muay thai จากสเปนครับเจอกับไทเลอร์ภูเก็ตแคมป์ muay thai จากอเมริกาพร้อมคู่มวยมันๆอัดแน่นครับช่องห้าถ่ายทอดสดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับตุรกีกับรัสเซียครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่า คู่มวยนี่ เมื่อกี้เดินไป ข้างนอกนี่โอ้โหแฟนมวยบ่นนะครับ
อ่า
เล่นไม่ถูกครับ โอ้โหแข้งขวา เคมานเจอซ้ายครับ
และ และเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ลูกก้านคอลูกนั้นนี่
โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นครับ
บทอยู่แน่นอนครับ
อ่า
แต่วันนี้ครับหลังจากนั้นแกก็มีลูกเก๋า
อืม ลูกเก่าเอาอยู่เลยครับ จุดพลิกเกมก็ก้านคอลูกนั้นโอ้ย
โอ้ ยอ้าว
อ้าว กรรมการย่าศาสตร์คนเรียนยังให้โอกาสครับอือหือ
หามุมหามุม
อือหือโอ้โหเอาแล้วครับ มีหมัด เบียดเข้ามาแล้ววางแข้งโอ้โหเจอซ้ายสวนครับอือหือพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเคมานนี่ต่อยหกครั้งชนะรวดนะครับ
อื
อือหือ
มแล้วก็ดูว่าแกได้ได้ใหญ่ด้วยนะพี่อ้นนะ
อือหือ
อืมอ้าว
โอ้โห เอาเอา
โอ้โหต้องปิดดีๆครับต้องปิดดีๆครับอืม
โอ้โหตบด้วยฮุกแล้วก็ขึ้นด้วยแข้ง
โอ้โหโดนพายุเลยครับ
อือหือ
โดนพายุเลยครับ แม็กซิมทาเลบายเอฟ อืม
โอ้โหตัดล่างครับ อ่ากรรมการต้องนับเลยครับนี่ครับอือหือ
อ่ะแกรู้ครับแกรอจนถึงนับแปด
อ่า
<laughs> นี่สไตล์นักชกต่างชาตินะครับ
โอ้โหเอาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับเคมาน อ่า อืม
โอ้โหครับ รอดไม่รอดครับยกนี้ครับอืมมุมแดงนี่ สถิติหกไฟชนะรวดครับอืม
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะต่อยหมัดและปักด้วยศอกแน่เรียบร้อยเลยครับอ่า อืม โอ้ปิดเกมยกแรกเลยครับ เคมานจากตุรกีครับโอ้โห สร้างสถิติ ชนะรวดเจ็ดไฟเลยครับ น่าจับตาดูครับนักชกจากตุรกีรายนี้ครับ ดูภาพช้าๆนะครับ วางแข้งขวาทันทีครับ แล้วตบด้วยฮุกซ้ายแต่ปักด้วยศอกนะครับ นี่ก็ปักศอกขวานะครับแล้วแข้งขวาขึ้น นับแรกครับ ขึ้นมา ดูว่า แขนขวาน่าจะมีปัญหาครับ เคมาเลย ทีมด้วยหมัด ออกการแบบป้องกันตัวอย่างเดียวไม่มีอาวุธโต้เนี่ยกรรมการ อยู่ใกล้แกก็ ยุติเลยครับ
By the way of knockout, all the winner, Red Corner. Oh, congratulations again for the winner from Russia, from Turkey, Kemal Sahin.